สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ ห้า สระบุรี อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยภาคเอกชนและชุมชนนะครับ ได้ร่วมกันปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างโป่งเทียมสร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าครับ นายณรงค์ วัสละ ปลัดอำเภอพัฒนานิคม ได้เป็นประธานในโครงการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างโป่งเทียม สร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่า ณ โครงการเขาพระยาเดินธง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับเป็นการร่วมกันระหว่างอำเภอพัฒนานิคม กรมป่าไม้ บริษัทภาคเอกชน และก็ชุมชนรอบเขาพระยาเดินธงครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูป่าต้นน้ำสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการปลูกพืชอาหารสัตว์ แล้วก็ทำโป่งเทียมครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหารแล้วก็คืนสมดุลระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ร่วมกันพลิกฟื้นผืนป่าเขาพระยาเดินธงจากป่าเสื่อมโทรมสู่ป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์นะครับที่มุ่งหวังให้เป็นพื้นที่ต้นแบบเรียนรู้การฟื้นฟูป่าครับ โดยได้อนุรักษ์และก็ฟื้นฟูป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งต้นน้ำแล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกภาคส่วน คือชุมชนที่อยู่รอบเขาพระยาเดินธง ภาคราชการ กรมป่าไม้ ส่วนปกครอง โดยเชื่อว่าจะมีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดเข้ามาอาศัย มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เป็นการเติมเต็มระบบนิเวศ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ยังเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน และคืนผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ โดยร่วมกันได้ปลูกต้นไม้ ยี่สิบสี่ ชนิด จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ต้น ที่เป็นต้นไม้ที่มีความเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ รวมทั้งทำโป่งเทียม ด้วยการขุดดินบริเวณลาดชัน ให้เป็นแอ่ง แล้วนำแร่ธาตุต่างๆ ลงไปผสมกับดินบริเวณที่ขุดที่จะเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นของสัตว์ นอกจากนี้นะครับยังส่งผลดีต่อระบบนิเวศในเขาพระยาเดินธงให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ